ครับสนทนาสถาปัตย์ครับทาง at Design Channel ครับรายการของเราออกอากาศสดนะครับจากห้องส่งเลยนะครับในค่ำคืนนี้นะครับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับส่ง เอส เอ็ม เอส กันมาร่วมพูดคุยกับเรานะครับทางรายการนะครับที่ เอส เอ็ม เอส หมายเลข สี่หกสี่ สองหนึ่งศูนย์สี่ นะครับ สี่หกสี่ สองหนึ่งศูนย์สี่ นะครับรับหนังสือใบไกด์เล่มนี้นะครับซึ่งเป็นหนังสือรวบรวม นะครับรวบรวมวัสดุก่อสร้างนะครับที่ดีๆนะครับอยู่ในเล่มนี้ครับมอบให้กับทุกท่านเลยนะครับ ครับกลับมาสนทนากับอาจารย์รุ่งวิทย์เทพบุตรหรือว่าพี่เผือกกันต่อนะครับช่วง ที่ผ่านมา <laughs> ช่วงแรกก็คุยถึง ประวัติชีวิตผมว่าน้องๆหลายคนนะถ้าได้ชมเทปนี้
อือ
ก็คงจะ ได้ประสบการณ์อะไรบ้างนะครับในในการเรียน
อือ
จริงๆแล้วมันมันยากไหม อาชีพสถาปนิก
ยาก
ยากยากนะต้องบอกว่ายากแล้วก็
<laughs> ยากยาก ยาก
ค่อนข้างจะหนัก
หนักหนักฮะจริงๆ
นะฮะ
คือ
อืม
ฝรั่งเนี่ยเวลามันเห็นค่าแบบแล้วมันไม่น่าเชื่อ
ฮะ
ว่าเฮ้ยมาอยู่ได้ค่าแบบน้อยจังเลย
เออตรงนี้ที่มี
ภาระความความรับผิดชอบอยู่เยอะมากทำไมอยู่ได้ค่าแบบน้อยมาก
เราน่าจะไปเป็นแพทย์ผู้รับเหมาหรือเป็นอะไรกัน
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
ดีกว่าใช่ไหม ซึ่งในวงการทั่วไปที่ผมเจอพวกเพื่อนฝูงหรือพี่ๆอย่างเนี้ย
อืม
ก็เป็นความเห็นเดียวกันหมด
ใช่ใช่
อืม
แล้วงานงานหนักมาก
แล้ว มันหนักมาก
เอเวอเรสนี่ตอนจบใหม่ๆนี่นอนวันละสามสี่ชั่วโมง
อืม ครับ
เรื่องปกติครับ
นอนน้อย
นอนน้อยจริงๆนะเพราะนั้นเคยบอกพวกลูกศิษย์ว่า
อืม ครับ
ถ้าคุณไม่อดอดนอนไม่เป็นนะคุณอย่ามาเรียน
อืม
ชีวิตจริงเป็นอย่างนี้จริงๆนะฮะชีวิตจริง
อดนอนไม่ได้อย่ามาเรียน
อ่าถ้าอดนอนไม่ได้อย่ามาเรียนอาชีพเนี้ย
ผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยไม่น่าจะเรียน
อืมใช่สงสารเขา
นะ ที่ อยากจะสวยงามอะไรพวกนี้นะประมาณแบบนี้นะฮะ
<laughs> ใช่ ใช่ใช่ใช่
อืมผมว่าทุกวันนี้ยังยัง
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะ
ฮะเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
นะฮะ
เจอโปรเจกต์เข้าไปโอ้โหเหมือนเดิม
เรายังไล่ เรายังไล่ สิงคโปร์มาเลเขาอยู่ไหม
ได้อยู่
ไล่อยู่นะครับเพราะตรงนั้น
กลับเลยอยู่เหมือนเดิม
เพื่อนๆผมอย่างเจ้านุ้ยเจ้าคณะนั้นนี่เขาก็ไปทำผมว่าค่าฟรีเขาดีกว่าเราเยอะ
อืม ดีกว่าเราเยอะครับดีกว่าเราเยอะ
ดีกว่าเราเยอะนะครับ
ค่าค่าฟรีของเขาเนี่ยบางทีโอ้โหเห็นแล้วตกใจแต่เขางานละเอียดกว่า
อืม อืม
งานเขาจะค่อนข้างละเอียด
ครับ
ของเรานี่บางทีแล้วเนี่ยงานค่อนข้างจะ สุกเอาเผากินนิดเนี่ยพูดตรงๆนะฮะเพื่อจะให้ทันทันกับการลงทุนใช่ใช่
อืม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  เขียนเป็นกรอบๆกรอบๆแล้วก็ส่ง แล้วก็จะไปแก้ปัญหาตรงหน้างานซะเยอะ
ถูกต้องอย่างเมืองนอกเนี่ยตอนตอนที่ตอนตอนที่อยู่นะฮะ
แก้ปัญหาอืม ครับ
เซนนึงยังผิดไม่ได้เลยโค้ก
ไม่ได้เลยนะ
มันเป๊ะเป๊ะทุกอย่างแบบต้องเป๊ะมุดแบบคุณผิดนิดนึงเนี่ยมันบอก
อืม ฮะ
ช่างบอกทำไม่ได้ อ้างจริง
เวลาเวลาขึ้นรูปเฮ้ยทำไมมันไม่ได้อะเซนเซนเดียว
เออ ใช่ไม่เหมือนคนไทยคนไทยนี่
ฮะ
ขยับไปขยับมาเดี๋ยวจบ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวช่างจัดการเอง
<laughs> จัดการเลย
อืมอืม
เมืองนอกนี่ไม่ยอมเมืองนอกไม่ได้เลยช่างมันบอกเฮ้ยผิดแล้วผมทำไม่ได้
นะฮะ อืม
เป็นอย่างนี้จริงๆเพราะนั้นมันเขียนแบบละเอียดมากเลย
ครับ
ละเอียดจริงๆเมืองนอกเลยครับ
ทุกอย่างเกิดจากแบบก่อน
ถูกต้อง
ก่อนที่จะมาก่อสร้าง
ใช่ครับตรงนี้ครับใช่
นะครับ แสดงว่าวิธีวิธีการเรียนการสอนนี่ เอ๊ะน่าจะต้องปรับปรุงอะไรหน่อย
<laughs> ใช่ถูกต้องถูกต้อง
<laughs> นะฮะ นะฮะคือ เรียนเพื่อให้ทำงานได้
อืมอืม
ไม่ต้องเรียนอะไรที่มันทำงาน แล้วเป็นคิดนอกกรอบถ้าคิดนอกกรอบเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเป็นอย่างอื่นนะจะไปเป็นแบบผมเนี่ยใช่ไหมซึ่งซึ่งอาจจะทำวิชาชีพแต่ว่ามันลงรายละเอียดไม่ได้
<laughs> ใช่ใช่ คือคิดนอกกรอบได้ในแง่ดีไซน์กัน
นะไปเป็นอืม อืมได้ดีไซน์
เออได้ดีไซน์ได้แต่ถ้าเป็นเป็นตัวที่ลงรายละเอียดของการก่อสร้างแบบก่อสร้างแล้วคุณต้องละเอียด
อืม ครับ ฮะ อืม
อ่าคุณต้องละเอียดพอควรตัวนี้
ที่เป็นพิมพ์เขียวที่เป็นเรื่องเรื่องเรื่อง
ใช่ ครับชมใช่ใช่ใช่
เรื่องหลักๆนะครับ ครับก็น้องๆที่ชมรายการนี้อยู่นะฮะ ก็ ก็หลายคนก็กำลังต้องเอนทรานซ์นะฮะก็เลือกให้ดีนะครับนะฮะและระหว่างเรียนสถาปัตยกรรมหลัก
<laughs>
กับเรียน interior เนี่ย อันไหนอันไหนมัน มันถือว่ามันจะ ประสิทธิผลมากกว่ากัน พี่เผือก
คือถ้าพูดถ้าพูดถึงความเป็นพระเอกเนี่ยสถาปัตย์หลักอยู่แล้ว
อืม ฮะ สถาปัตย์หลักเลยเพราะเวลาสร้างตึกขึ้นมามันเป็นความภาคภูมิใจ
อืมสถาปัตย์หลักครับ ใช่แล้วก็มันมันความปลอดภัย
อย่างพี่เผือกฮะ อืม
อ่าความปลอดภัยนี่สูงกว่าสถาปัตย์ภายในเยอะ
ครับ
ครับตัวนี้มันมันสำคัญ
ความปลอดภัยของการใช้อาคาร
อ่าการใช้อาคารตัวนี้ครับ
อืมอืม นะฮะ
มันมันสำคัญกว่า
แต่ interior มันเป็นเรื่องของความสวยงามเป็นเรื่องของ decorate เป็นเรื่องของอะไรที่มันเป็นองค์ประกอบ
สวยงามใช่ครับ ครับใช่ใช่ ครับ
ให้มันฟูๆสมบูรณ์
แต่เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นเพราะว่ามันเริ่มมี
นะฮะ
material code เข้ามาไง
อ่า
อ่าว่าสมมติว่าความปลอดภัยของผู้ใช้ละ
ครับ
อันนี้ดีขึ้น
ครับ
เมืองนอกเขามีมานานแล้ว
ไม่มานาน
<laughs> มีมานานแล้วของเราเพิ่งมีแต่เดี๋ยว
อ่าเราก็ไล่เขาเป็นสิบสิบปีเหมือนกันนะฮะสิบสิบปีนะฮะสิบสิบปีอยู่นะครับ
โอ้ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ครับอ่ะทีนี้มาดูงานดีไซน์ของทาง M plus นะฮะดีไซน์กันบ้างนะครับว่ามีผลงาน
ครับ
จะได้สื่อสารให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ มีภาพมาชมกันนะครับ เป็นงานต่างๆนะฮะ อันนี้เป็นผลงาน
ครับเป็นบ้านบ้านพักอาศัยอันนี้อืม
เอ่อ เอ่อเป็นบ้านบ้านพักอาศัย
ครับเป็นพักอาศัยครับตัวนี้
นะครับ เอ่ออันนี้ที่ออฟฟิศเป็นคนทำ
ใช่ครับผม
นะครับ
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นห้องนอน
เป็นห้องนอน
เวลาเขียนตอนนี้เขียนงานแบบนี้เลยไหม งานที่ออฟฟิศอะครับฮะ
มีฮะก็มี
ส่งส่งงานเป็นลักษณะเป็น perspective
ใช่ครับใช่ perspective
ขึ้นเป็น
ทรีดีอะไรทุกอย่าง
อันนี้ได้เป็นทรีดีนี่นี่เป็น
ทรีดีใช่ทรีดี
ทรีดี นะครับ
เลยตัวนี้ครับ
ครับ
แต่จริงๆเนี่ยเวลาส่วนใหญ่เนี่ยเด็กในออฟฟิศจะลืม คือพี่จะบอกว่าเฮ้ย
อ่า
คุณลืมคนนะ คุณต้องเขียนคน เขาจะลืมคนไง
ลืมคน
ใช่เพราะคนเนี่ยคือ human scale
อ่า
อ่าวันนั้นคุณจะไม่หลุดจาก human scale ส่วนใหญ่จะลืมคนเนี่ยชอบชอบ
อืม นะฮะ ชอบลืมคน
ด่ามันมันก็ลืมทุกที <laughs> ด่ามันจะอะไรมันก็ลืมทุกทีตอนนี้
แสดงว่า M plus นี่ต้องใส่ชีวิตเข้าไปโดยเอาคนใส่ไปในภาพ
ถูกต้องถูกต้องครับใช่
ทุกรูปแต่รูปนี้ภาพนี้เฮ้ยน้องลืมลืมลืมคน
มันหลุดมาได้ยังไงไม่รู้ <laughs> ลืมคน
เออแต่บางบางบางออฟฟิศหรือบางอะไรก็ไม่มีคนนะ
ใช่ จริงๆผมว่า
เออแต่ในความคิดของพี่เผือกเนี่ย
ไม่น่า ต้องมี
ต้องมีนะ
ต้องมีมันจะได้เช็คสเกลได้ฮะ
ว่าคนยืนเนี่ยความสูงอยู่ที่ไหนอย่างภาพเนี้ย่
ใช ถูกต้อง
สูงประมาณ
ครับ
กรอบรูป
ใช่ถูกต้องครับใช่ใช่
ไม่ถึงกรอบรูปกลางๆกรอบรูป หรือเวลามีคนนั่งอยู่
ครับใช่ proportion ทุกอย่าง
นะฮะก็จะมี proportion ขนาดไหน
ทุกอย่างมันเป็น proportion หมดตัวนี้ครับ
อืม ฮะ อย่างอย่างซอกที่จะเข้าไป ตรงบริเวณนั้นก็อ่ะถ้ามีคนอยู่จะรู้ว่า
อ่าฮะใช่ใช่จะมีคนจะรู้แคบไหม
ช่องนั้นน่ะ
แคบไหม
ช่องนั้นน่ะกี่เมตร
ใช่ถูกต้อง
นะฮะอย่างนี้ก็ต้องมีน่าจะประมาณเมตรยี่สิบ
ครับเมตรยี่สิบ
นะฮะเมตรยี่สิบเมตรสามสิบนะครับ
ครับ ทุกอย่างมันมันบอกหมดความสูงของโต๊ะความสูงเก้าอี้ใช่ไหมฮะตัวเนี้ย
อ่า ครับฮะ
อันนี้ดูแล้วค่อนข้างจะเตี้ยไปนิดหนึ่ง
อืม
อ่านะฮะตัวนี้เก้าอี้ตัวนี้
ฮะ ตัวเก้าอี้ตัวโต๊ะกลางพวกนั้นจะเตี้ยไปนิดหนึ่งนะครับอืม
ถูกต้องฮะถูกต้องใช่ใช่ ครับ
พี่มองแป๊บเดียวรู้เลยใช่ไหม <laughs> มองรู้เลยนะครับฮะ
<laughs> อาชีพอาชีพ
<laughs> เออแล้วก็โทนการออกแบบ interior ของ แอม พลัส เนี่ยส่วนมากเป็นเป็นทำชอบแนวไหนครับ
<laughs> จริงๆจริงๆชอบความ
เป็น modern หรือยังไงฮะ
เรียบง่าย
เรียบง่าย
อ่าเรียบง่ายแล้วก็ค่อยเอาอะไรเป็นแบบประดาเป็น
อืม
prop อะฮะนึกออกไหมฮะ
อ่าเป็น prop ไปตั้ง
อ่าเป็น prop ไปตั้งมากกว่าตัวนี้
อ่า
เพราะว่าชีวิตจริงๆเนี่ยเขาเบื่อเดี๋ยวขยับไปขยับมาเออขยับเองได้ตัวนี้ครับอยากให้มัน
ขยับเองได้ อืม
flexible ที่สุด
ครับ
ครับตัวนี้
เหมือนผมเลยนะตอนที่เมื่อก่อนเนี่ยชอบทำมากบิวองบิวอิทเนี่ย
<laughs> ก็ใช่
โอ้โหปวกขึ้นทีเดียวนั้นจบเลยฮะ
<laughs> ใช่
นะฮะก็เป็น prop นะมีเตียงลอยๆโล่งๆหน่อยๆนะฮะ
อ่าเป็น prop ใช่ใช่โล่งๆโล่งๆใช่
แล้วก็ทำความสะอาดง่ายอะไรง่ายนะครับ
แล้วเขาเบื่อเพราะเขาหมุนไปหมุนมาสนุกออกผมว่านะฮะมีมีมี
อืม อืมอืม นะฮะ
planning ที่มัน flexible เนี่ยมันสนุกใช่
อ่า อาจจะมีกรอบบางกรอบ
ครับผม
ที่ที่ fix อยู่เช่นชั้นทีวงทีวีอะไรแบบนี้นะครับนะ
ใช่ใช่ ครับใช่ มันมี trick อีกนิดนึงอย่างสมมติห้องนอนเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะพยายามแนะนำลูกค้าว่าคุณใส่ปลั๊กไปสี่มุมเลย
ครับ ฮะ ใส่ปลั๊กสมมติว่าห้องสี่เหลี่ยมเนี่ย
เออใส่ปลั๊กไฟเนี่ยใช่
ห้องสี่เหลี่ยมเนี่ยนะคุณใส่ให้ครบเลย
ใช่ใช่ ใส่ให้ครบเลยอย่าไปเสียดายเพราะอีกหน่อยคุณหมุนไปหมุนมาใช่ไหมฮะเกิดจะต้องติดโคมไฟตรงนี้อ่าคุณสามารถจะหาได้เปิดวิทยุตรงนู้นคุณก็หาได้
สี่มุมเลย เพราะว่านี่ไม่กี่ตังค์ อืมฮะ ฮะ เออ เออ หาได้
ไปซื้ออะไรสวยๆมันมีไฟอยู่ข้างในอ่าคุณก็ตั้งตรงไหนก็ได้ไม่งั้นคุณติดทั้งมุมสองมุมนี้เสร็จเลย
อืม อืม อ่า
ใช่ไหมอาจารย์เนี่ย
คุณคุณต้องไปซื้อไอ้สามตา
<laughs> ใช่
มาลากยาวนั้นมันก็โอ้มันก็ระยงระยาง
ระยงระยางโอ้ใช่ใช่
และโดยเฉพาะไอ้หลังทีวีหลังตู้เย็น
ถูกต้อง <laughs> ถูกต้อง
หลังโอ้โหสายเนี่ย
ใช่ถูกต้อง
เป็นกำเลยนะ
ครับถูกต้อง
<laughs> บางทีนะครับ
ถูกต้อง
ก็ดูความเรียบง่ายนะฮะและความสมบูรณ์นะครับอย่างแอมพลัสนี่
ครับ
ใส่ปลั๊กไปให้เยอะหน่อยนะฮะ
<laughs> งานระบบฮะผมว่างานระบบสำคัญตัวนี้ครับสำคัญงานระบบ
ในทุกห้องงานระบบนะฮะ สำคัญนะครับ อ่ะอันนี้เป็นงาน exterior บ้างนะครับ
ครับนิสซีรีตัวนี้ก็
อันนี้เป็นบ้านพักอาศัย
ครับ
อันนี้ทำให้กับลูกค้าใช่ไหมครับ
ทำให้ลูกค้าอ่ามันต้องมีคนละ
นะฮะ อ่า
อ่าเราจะเห็นภาพ
อ่ามีคนอันนี้มีคน
ครับ จะเห็นภาพว่าสเกลก็จะเป็นยังไง
นะครับ อืม
อ่า proportion จะเป็นยังไงสูงเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับกว้างเท่าไรสูงเท่าไรตัวนี้
อ่า ฮะ ครับ
ครับ
อันนี้เป็นบ้านสองชั้น
อ่าบ้านสองชั้นใช่ตัวนี้
ไอ้เรื่องคนนี้ไม่ค่อยมีใครคุยกับผมนะ
จริงป่ะ
มีพี่เผือกนี่คุยคุยคนแรกเลยครับพี่นะฮะคือเอาคนเนี่ย
จริงป่ะ <laughs>
คือเขาอาจจะมีคนแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้คุยถึงความรู้ทางด้านนี้นะฮะ
อืมอืม
เอาคนเพื่อมาเทียบ
ใช่สเกล
สเกล สเกล
สัดส่วน
สัดส่วน
อ่า proportion นี่สำคัญตัวนี้
นะครับ
ครับ
อย่างนี้เนี่ยนะคือคนที่จะยืนอยู่ที่สนามหญ้า
ใช่
นะฮะ
ใช่
ระดับตรงนั้นนะฮะ
ครับ
ก็จะเห็นว่ารถยนต์นี่ ที่จอดในโรงรถเนี่ยขนาดเท่าไหน
ใช่ อือฮึใช่อ่ามีความลึกมีความอะไรครับใช่ใช่
มีความสูงของ เอ่อมีความสูงความลึกยังไงประมาณแบบนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่
อืม ที่พี่ก็ทำบ้าน modern ดีนะ นะฮะนะฮะเป็นบ้านที่ค่อนข้างจะเรียบง่าย
<laughs>